สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนกลับมาพบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นตอนที่2ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วยังคงเป็นตอนที่มีเนื้อหาในเรื่องตลาดกลางประมูลข้าวสารที่ท่าข้าวกำนันทรงที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับการเกิดขึ้นของตลาดกลางประมูลข้าวสารโดยการสนับสนุนส่งเสริมของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยหลังจากเกิดขึ้นแล้วใครบ้างที่จะได้ประโยชน์จากตลาดกลางประมูลข้าวสารแห่งนี้จะเป็นเฉพาะโรงสีกับบรรดาผู้ส่งออกเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่าอานิสงส์นั้นจะส่งไปถึงชาวนาที่จะสามารถขายข้าวให้ราคาสูงขึ้นมาได้ด้วยนะครับผลจะถึงชาวนาหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวติดตามดูในตอนนี้รวมทั้งเรื่องของการคาดการณ์การเติบโตของตลาดกลางประมูลข้าวสารแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยากเห็นทิศทางการเติบโตของตลาดกลางประมูลข้าวสารแห่งนี้ไปในทางทิศทางใดมีโอกาสแค่ไหนและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาเราจะมีราคาอ้างอิงข้าวสารในระดับโลกจากตลาดกลางแห่งนี้หรือไม่ติดตามชมให้ได้นะครับในรายการเป็นเงินเป็นทองในสัปดาห์นี้ครับ
ราคาในอดีตนะครับเวลาจะพูดถึงราคาข้าวเปลือกนะครับพี่วาสนา ทุกคนจะอ้างอิงราคาท่าข้าวกำนันส่ง
ครับ
ซึ่งเป็นราคาที่สามารถเอาไปอ้างอิงได้ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ อยากเห็นบรรยากาศแบบนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็มองดูว่าถ้าสมมุติจากท่าข้าวกำนันทรงจากนครสวรรค์เนี่ยเราจะส่งตรงไปถึงแหลมฉบังก็ดีหรือที่ไหนก็ดีนะครับ
ครับ
นครสวรรค์เหมาะสมที่สุดแล้วเหตุผลที่สำคัญนะครับท่าข้าวกำนันทรง ชื่อติด ตลาดมาตลอด
คนรู้จักทั่วประเทศ
คนทุกคนที่อยู่ในวงการค้าข้าวก็ดีหรือว่าในวงการข้าวสารก็ดีที่ไหนก็ดีนะครับไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ ครับ
ท่าข้าวกำนันทรง
เหตุที่กระทรวงพาณิชย์เลือกจังหวัดนครสวรรค์เป็นศูนย์กลางการค้าข้าวค่ะ เพราะภาคเหนือมีผลผลิตข้าวมากกว่าภาคอื่นๆนั่นเองค่ะ และจังหวัดนครสวรรค์นะคะยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งข้าว มีทั้งการขนส่งทางรถยนต์ ทางรถไฟและทางเรืออีกด้วยค่ะ ภายในปี 2555 ค่ะ จะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นรถไฟรางคู่นะคะ สามารถขนส่งข้าวสู่ท่าเรือต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ขั้นตอนการประมูลข้าวสารข้อที่ 1 ลงทะเบียนผู้รับซื้อและผู้ขาย 2 ค่ะ จัดเตรียมตัวอย่างสินค้า 3. ทำการตรวจสอบคุณภาพสินค้าค่ะ 4. เตรียมความพร้อมก่อนเปิดประมูล 5. รับฟังคำชี้แจงขั้นตอนและวิธีการรับประมูลค่ะ 6. ประมูลซื้อขายแบบเปิดเผย 7. ปิดตลาดและสรุปผลการประมูล และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 8 ผู้ซื้อและผู้ขายจัดทำสัญญาซื้อขายค่ะ ผลการจัดประมูลข้าวสารครั้งที่ 1 ปริมาณซื้อขาย 60 ตัน รวมมูลค่า 1,020,000 บาท ผลการจัดประมูลข้าวสารครั้งที่ 2 ปริมาณซื้อขาย 2,320 ตัน รวมมูลค่า 31,073,000 บาทค่ะ ผลการจัดประมูลข้าวสารครั้งที่ 3 ปริมาณซื้อขาย 3,920 ตัน รวมมูลค่า 51,732,000 บาทค่ะ
ใครบ้างที่น่าจะได้ประโยชน์ถ้าตลาดกลางประมูลข้าวสารเกิดขึ้นได้จริงๆครับ
ผมเรียนว่าได้ประโยชน์ทุกคนครับนะฮะ
โรงสี
โรงสีก็ได้ประโยชน์เพราะมีช่องทางการขายชาวนาก็ได้
ชาวนา ผู้ส่งออก
ผู้ส่งออกก็ได้ครับ
หรือผู้ที่ประกอบการอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับข้าว
รวมไปถึงเช่นคุณเป็นโรงงานทำอาหารสัตว์
ครับ
นะคุณต้องการจะซื้อผลผลิตที่เป็นผลพลอยได้จากการสีข้าว
ครับ
ทุกวันนี้ไม่รู้จะซื้อจากใครนะหรือไม่ก็รู้จักโรงสีไม่กี่โรงหรือก็ไม่ค่อยจะรู้ว่าคนนี้เชื่อใจได้หรือเชื่อใจไม่ได้
ครับ ครับ
มาที่ตลาดกลางตลาดกลางจะมีผลผลิตจากข้าวเนี่ยขายด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็จะเปิดตลาดโรงสีเองก็รู้ว่าอ๋อต้นทุนในการผลิตตัวเองต่ำลงแล้วนะเพราะตัวเองขายผลผลิตผลพลอยได้จากข้าวได้ด้วยก็จะเหมือนกับว่าส่งผ่านตัวนี้ไปที่ชาวนาได้ด้วย
ครับ
นะโรงสีเองก็ได้รายได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะผลตอบแทนจากการปฏิบัติของตัวเอง
ครับ
ชาวนาก็จะได้ส่วนหนึ่งนะฮะทุกอย่างก็จะเป็นกระบวนการที่จะผลักดันทำให้การพัฒนาของตลาดข้าวก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ การเกิดตลาดกลางประมูลข้าวสารเนี่ยชาวนาอย่างเราเนี่ยได้ประโยชน์ยังไงจะมีส่วนตรงไหนที่จะเข้าไปแจมกับเขาบ้างครับพี่สุเทพ
มาณบัดเนี้ยและวันเนี้ยที่ท่านรองได้มาเนี่ย คือท่านรอง มาเปิดตลาดกลางข้าวสารของที่เนี่ย ผมถือว่า จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนา ในภาคนครสวรรค์หรือว่า ทั้งภาคเหนือภาคกลางอะไรก็แล้วแต่จะได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะว่า มีตลาดกลางข้าวสาร คือพ่อค้าจะแย่งกันซื้อเยอะ คือว่ามันจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าหนึ่ง ชาวนาจะได้รู้ และจะได้ติดตามว่าข้าวของเขาที่ขายให้ กับทางโรงสีเล็กๆที่ข้างบ้านนะ แล้วมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะได้รู้ว่าอย่างสมมติว่าข้าวคุณภาพดีข้าวสารเขา ตันละเท่าไหร่ เขาก็จะได้ไปดีดออกจากข้าวสารมาเป็นข้าวเปลือก
ครับ
เขาจะได้รู้ว่าข้าวเปลือก1 ตันได้ข้าวสารกี่กิโล แล้วราคาเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าทางผู้ซื้อทางเนี้ย เขาเอากำไรเยอะทางผู้ทำก็รู้แล้ว
ครับ
ก็เพื่อจะได้มาคุยกันว่า
ครับ
ข้าวผมก็ดีนะ ได้เนื้ออย่างเงี้ย ซื้อผมให้แพงกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ฮะอันนี้เป็นเบื้องต้นที่ได้
ครับเบื้องต้นที่ได้
แต่ท้ายสุดปลายทางเชื่อใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะขายข้าวได้ดีขึ้น
ใช่ครับ และเชื่อที่มาดูตรงที่ว่ามีเอกสารที่ว่าข้าวเราเนี่ยข้าวที่ดีนะได้ที่จะได้ราคาดีต้องเม็ดความยาวเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วสีแล้วเป็นข้าวสารต้นเท่าไหร่ข้าวปลายเท่าไหร่
ครับ มาดูแล้วมีความเชื่อมั่นมากขึ้นพอเห็นกับตาแล้วก็
ครับ ครับ
มาในฐานะผู้สังเกตการต้นๆแล้วก็ทำกันบ้านมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ตกลงเนี่ยอย่างที่พี่สุเทพบอกว่าถ้ากรมจะช่วยก็คือเรื่องของพันธุ์ข้าวคุณภาพดีที่ตรงกับความต้องการของตลาดเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเหลือบากกว่าแรงไหมครับท่านรอง
ก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะว่าเราปลูกส่วนใหญ่แล้วนะวันนี้ไม่ใช่ปลูกไว้สำหรับรับประทานเอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการปลูกตามความต้องการตลาดถือเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วก็ ชาวนาเรานะวันนี้นะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมว่าจำเป็นต้องให้ความสำคัญ
อืม
มากขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันต้องทำกันแบบการค้า
ครับ
นะฮะจะไปทำแบบประเภทปลูกตามมีตามเกิดยตามยถากรรมเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยขาย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ครับต้องวางแผน
นะครับ ครับต้องทำแบบเป็นแบบการค้าแล้วล่ะเป็นแบบที่เขาเรียกว่ามืออาชีพหน่อย
ครับ มาที่คุณคมกิจก่อนนะครับในฐานะตัวแทนโรงสี
ครับ ครับ
รู้สึกเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะทั้งในฐานะผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยต้องการอะไรและอยากเห็นอะไรที่จะเกิดขึ้นในตลาดกลางประมูลข้าวสารครับ
ผมอยากเห็นตลาดตรงนี้พัฒนาต่อโดยที่ผมเพิ่งได้นึกมีการประชุมเมื่อวานนี้
อืม ครับ
มันมีคือตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ผู้ขายเอาสินค้ามาวาง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ผู้ขายให้ผู้ซื้อเนี่ยมาเห็นว่าสินค้านี่คืออะไร
ครับ
แต่ผมคิดว่ามันเป็นความหวังแล้วก็อาจจะทำคราวหน้า มันเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อก็ได้ อย่างกรณีผมเป็นผู้ซื้อ
ครับ
ผมมีออเดอร์บางอย่างที่อยากจะซื้อ
อืม
จริงๆผมก็มาเสนอซื้อได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะบอกจำนวนมาบอกจำนวนตันมาว่า
อืม
ผมต้องการข้าวชนิดเนี้ย ราคา 2,000 ตัน
ครับ
มีโรงสีไหนอยากจะเสนอขายผมไหม
อ๋อนี่คือฝั่งผู้ซื้อ
ครับ
อยากให้ผู้ฝั่งผู้ซื้อทำอย่างผู้ขายบ้าง
ครับ มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
อืม
เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วให้เห็นถึงว่ามันมีออเดอร์นี้เข้ามานะ
ครับ
หรือผู้ขายก็บอกจะได้เห็นว่ามันมีสินค้าตัวนี้อยากจะมาขาย
ไม่ใช่มีแต่ฝั่งผู้ขายอย่างเดียวก็อยากจะรู้ฝั่งผู้ซื้อเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอันนี้แหละจะเป็นทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้น
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ซื้อในเมืองไทยเนี่ยเขารู้ว่าเขาอยากได้อะไร
อืม
แต่บางทีเข้ามาแล้วก็เห็นสินค้าปุ๊บเนี่ยณวันนี้มันอาจจะไม่แมทช์กับเขาเท่าไหร่
ยังไม่ใช่ที่เขาต้องการ
ครับแต่เมื่อไหร่เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแต่เขาอยากเขามีออเดอร์ละแต่เขายังไม่มีสินค้าเลย
ครับ อืม
หรือเขากำลังหาอยู่ เขาก็วิ่งมาในตลาดเลย
เขาจะได้มีโอกาสเสนอได้บ้างว่าผมในฐานะผู้ซื้อผมต้องการอะไร
ครับ
สเปคแบบไหน
ครับ
อืม
คือตลาดเนี่ยมันต้องเปิดโอกาสทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยตลาดจะโตและโตได้เร็วขึ้น
อืม
ครับ
พอมีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะ
ผมเสริมคุณยุทธนาคุณคมกิจประเด็นนี้นะครับคือเรา
ฮะฮะ ครับ
ในอนาคตอันใกล้เนี่ยต้องเปิด2กระดานนะครับกระดานฝั่งเสนอขายคือส่วนใหญ่ก็คือฝั่งของโรงสี
สองกระดานทั้งฝั่งซื้อฝั่งขาย
ครับ
ส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของผู้ซื้อซึ่งผู้ซื้อในเมืองไทยนะวันนี้เรื่องข้าวเนี่ยหลากหลายมากนะครับ
ครับ ครับไม่ใช่มีเฉพาะผู้ส่งออกอย่างเดียว
มีทั้งรายเล็กรายใหญ่5ตัน10ตันมีเป็นหมื่นตันนะฮะนั่นก็ฝั่งผู้ส่งออก ผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณยุทธนาเรื่องเช่นว่าผมต้องการทำข้าวถุงสัก1,000 ตัน
ครับ
นะครับผมไม่ต้องมีอะไรเลยผมเดินมาถึงปุ๊บผมลงทะเบียนเปิดประมูลข้าวนะครับ
อืม
ผมได้ข้าวไปทั้งหมดสมมติว่าผมได้ไป5สัก1,000 ตันได้นะครับ
ครับ
ผมสามารถบอกโรงสีว่าส่งมอบผมที่ไหน
อืม
บรรจุใส่ ถุงให้ผมให้เรียบร้อยใช่ครับแล้วก็ผมทำถุงมาเองคุณเอาไปบรรจุได้เลยเพราะว่าทางผู้ขายเนี่ยข้อตกลงที่เราพูดกันตอนนี้นะครับถ้าบรรจุขนาดตั้งแต่15กิโลขึ้นไป
บรรจุถุงเลยนะ อืม
เราบรรจุให้ฟรี
ครับ
คุณเอาแค่ภาชนะมาบรรจุเอาถุงเอากระสอบมาบรรจุอย่างเดียวพอเลยไม่ต้องไปมีสถานที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรในการบรรจุเลยคนซื้อ
อืม เซเวตให้
ให้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วขนไปถึงที่ตกลงกันเลยว่า ราคาที่ขนส่งไปถึงตรงนี้เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้า บรรจุขนาดที่มันเล็กจาก15กิโล
ครับ
ขอนิดนึงขอเป็นค่าแรงในการบรรจุให้กับ
ค่าแรง ขอหน่อยขอหน่อย
แรงงานในโรงสีนะครับ
ครับ
คือนี่คือโอกาสและก็เป็นจุดเด่นของที่ตลาดจะให้บริการให้กับผู้ซื้อได้
ตกลงมีโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณคมกิจบอก ทั้งราคาหรือความต้องการฝั่งผู้ขายและก็ฝั่งผู้ซื้อด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
คือมี2กระดาน
ถูกต้องครับ
ต่อไปกำลังจะมี2กระดาน
ครับ
นะฮะแต่อีกสักระยะหนึ่งก่อนเฟสต่อไป
คือ ตอนนี้เราดูด้าน supply side
อ๋อขอดูด้านขายก่อน
ด้านขายอยู่นะครับถึงจุดหนึ่งที่จะต้องด้าน demand เนี่ยหรือด้านความต้องการของตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่า ถ้าผู้ซื้อสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขในการซื้อได้ทุกอย่างเนี่ยในวันนั้นแหละผู้ซื้อก็จะเข้ามาตลาดมากขึ้น
ครับอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ข้างบนก็คือผู้ซื้อก็เยอะรายมากขึ้น
ใช่ครับ
ด้านล่างก็คืออานิสงส์ถึงเจ้านาก็จะเกิดขึ้นด้วยนะฮะ
ไอการที่ประมูลเนี่ยนะมันก็ช่วยทำให้มันมีความเป็นธรรมขึ้นอ่ะตลาดกลางก็มีประโยชน์กับเกษตรกร เพราะว่าตลาดกลางเนี่ยมันก็คล้ายๆว่า มันทำให้ มันทำให้พ่อค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะกดราคา ได้เพราะมันเป็นตลาดการเป็นตลาดประมูลไง คุณกดคุณก็ซื้อไม่ได้สักที ใช่ไหม แล้วตอนนี้ทำตลาดกลางอ่ะถ้าทำให้พ่อค้ากดราคาได้ ก็ต้องถือว่าเจ้าของตลาดกลางเนี่ยทำไม่สำเร็จ ไม่มีความสามารถ ถ้าจะใครก็ไม่อยากไปขายมันตลาดกลางมันก็ไม่คึกคัก ไอ้ตลาดกลางที่คึกคักนี่แสดงว่าเขาทำ แล้วออกมาในรูปของ ทุกอย่าง perfect คนมันถึงจะศรัทธา